ครับผมอากาศสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีประจำช่วงเช้าครับประจำวันที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมอ่าเช้านี้เขามีงัวแม่ลูกกับสาวน้อยนะครับมาเปิดแบ่งพ่อแม่พี่น้องนะครับผมผู้ใดอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับเป็นงัวไทยกลางนะครับเป็นงัวไทยกลางค่อนข้างไปถึงไทยใหญ่นะครับผมอ่าเดี๋ยวเริ่มจากแม่ลูกก่อนครับ แม่ลูกผูงัวลูกแรกเลยนะครับผมงัวลูกแรกเลยนี่ครับลูกผูลูกไส้สิประมาณห้าเดือนนะครับผม ตัวแม่เป็นสูงร้อยสามหกบวกนะครับ เนี่ย เบิ่งครับ เนื้อหนังดีครับผม เนื้อหนังดี ลูกยืนดีแล้ว ว่าเลี้ยงขวกจังเชื่องนะครับผมจับจูงง่ายครับจับจูงง่าย บ่หืดบ่หัดนะครับ นี่ครับผมน้ำนมดีเบิ้งครับเลี้ยงลูกลูกไส้ลูกไส้ครับงามๆแดงๆนี่ครับ ครบนี่ไปได้ค่าหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับหนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับผมพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแรกนะครับแม่ลูกผูครับผม ต่อไปครับเป็นสาวน้อยนะครับลูกผสมบามันครับผมอายุเจ็ดเดือนสูงร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบสองนะครับผมนี่ เครื่องดำนะครับเครื่องดำติดโบสมาอย่างดีเลยครับผม เบิ้ง เบิ้งครับลำโตดีครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับผมกินเฟี้ยงเก่ง ตัวนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทครับผม หรือท่านใดอยากยกไปสามตัวนะครับ ชุด เมียสองผูหนึ่งนะครับผมนี่ อยากได้ไปเขาคอกเปิดคอกเปิดลักไม้นะครับเอาไปในค่าสองหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับผมพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแรกเก็บเงินกันหนาคอกนะครับ ทางเฮากะยัง บ่ได้ขอมาจงมาจำให้มันยากวุ่นวายคือเก่านะครับผม วัตมักน้ำกันครับเปิดคอกเปิดลักถารับอยู่หนาคอกได้เลยนะครับผมประกันตำนี้ให้ขาโทขาถอนนะครับกระดูกสวงสุดด่วนครับผมเอาประกันตำนี้ให้นะครับ พร้อมจัดส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแรกนะครับผม จ่ายเงินหนาคอกครับสื่อความสบายใจให้พ่อแม่พี่น้องนะครับผมสื่อความสบายใจให้ครับ มีรถจัดส่งให้นะครับมาน้ำกันโทรมาครับผมศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับหรือท่านใดอยากเข้ามาเบิงโตจริงได้นะครับผมพิกัดคอกเขาตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแค้นอำเภอปะทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม เบิ่งครับมักร้อยใดสนใจร้อยใดครับมื้อนี้มีงัวแม่ลูกนะครับแล้วก็มีสาวน้อยให้พ่อแม่พี่น้องได้เลือกชมนะกันนะครับงัวหูนะครับงัวหูเชื่องเชื่องครับผม อ่าจับจูงได้บายได้นะครับ จับจูงก็ง่ายครับงัวแม่นี่ผู้เฒ่าก็เลี้ยงได้เด็กน้อยก็เลี้ยงได้ครับผมจับจูงง่ายครับเพิ่นเป็นเสือกนะครับ งัวแม่คอกแม่รักเก่าเพิ่นนะครับผม เพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงมาแต่น้อยครับจะมาได้ลูกนะครับไปซื้อน้ำไทยบ้านมาครับชุดนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับแม่ลูกผูนะครับ สาวน้อยหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หรือยกไปสองหมื่นเจ็ดพันบาทครับผม อ่ามาน้ำกันโทรมาศูนย์แปดสี่สามสองหนึ่งหนึ่งห้าเก้าเก้าครับผมสำหรับเสาร์นี้ก็มาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสนจิตสนใจในการโทรนะครับ ผมเน้นเป็นการโทรมันจังเดี่ยวจังทัวกันนะครับสำหรับเสาร์นี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมกับสวัสดีครับ